โอเควันนี้กลับมาวัดพระแก้ว วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบ ประเทศไทยเปิดประเทศแล้ว คนนักท่องเที่ยวเยอะมาก วันนี้เรามาทดสอบเลนส์ Panasonic Leica สิบถึงยี่สิบห้า f หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็กล้อง Contax g one กับ ตอนนี้ใส่ฟิล์ม Fuji Provia อยู่ แล้วก็กล้อง Nikon เอฟ เอ็ม ทู เพิ่งใส่ฟิล์ม ektachrome ทั้งสองอย่างเป็นฟิล์มสไลด์แล้วเราอยากเทียบกันกับว่า ฟิล์มสไลด์ทั้งสองเนี่ยเทียบกับภาพดิจิตอลแล้วเป็นยังไงบ้าง อีกอันที่เราจะทดสอบก็คือเลนส์นี้เลนส์ Panasonic Leica สิบถึงยี่สิบห้า f หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งคมมากๆ แล้วมาเจอกับเลนส์ Contax ที่ว่าคมเหมือนกันนะ เป็นเลนส์วินเทจที่คมสำหรับกล้องฟิล์ม สามสิบห้ามิลลิเมตร ดูสิว่า จะคมสู้เลนส์รุ่นใหม่ได้ไหม หาทางเข้าก่อนร้อนมาก คราวก่อนที่มา แดดไม่ได้ร้อนอย่างนี้ เราเคยถ่าย Ektachrome ด้วย g one ไปหลายทีแล้ว เราทำวิดีโอไว้ด้วย ถ้าจะดูก็ดูตรงนี้ได้ทำถนนอยู่ซ่อมขึ้นมาถึงฟุตบาทเลยเดินทางปกติไม่ได้ ต้องเดินอ้อมมาไกลมาก ดูเหงื่อ นี่คือวัดโพที่คราวก่อนมากับจัสมินกับซิด เราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ถ้าเกิดใครอยากดูวิดีโอเกี่ยวกับ Kodachrome อย่างเดียว แล้วก็วิดีโอหนึ่งก็จะเป็น Contax g one กับขอบคุณมากฮะ <laughs> ขอรบกวนสักสามนาทีนะฮะ นี่เองปัญหา ตอนแรกอยู่ตรงนั้นแท้ๆเข้าไม่ได้เดินอ้อมมา เข้ามาได้สักทีแต่ว่า คราวนี้มีนักท่องเที่ยวแล้วไม่เหมือนคราวก่อน กลัวกล้องตก เหงื่อหยดเลย ถ่ายรูปกัน โอ้ยพลาดนก Contax ไม่ไหวแล้วร้อนมาก ร้อนมาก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 ไม่ไหวแล้ว หิวน้ำมากขาดน้ำ โอเค กลับมาในสตูดิโอ ทุกคนได้เห็นรูปกันแล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้าง ดูแตกต่างกันชัดเจนเลยนะ ระหว่าง Fujifilm Provia หนึ่ง ร้อย เอฟ แล้วก็ Kodak Ektachrome หนึ่ง ร้อย อี เรารู้สึกว่า Ektachrome เนี่ย สีจะซีดกว่ามากๆ ตอนแรกเราคิดว่าเรา overexpose ไปหรือเปล่า แต่ว่าเรามั่นใจแล้วเราจำได้ว่าเรา expose ถูกต้องตาม light meter ของกล้อง และอีกอย่างที่ทำให้เรามั่นใจก็คือเราเคยถ่ายวิดีโอที่เกี่ยวกับเอา Kodak Ektachrome ไปถ่ายที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์และโตเกียวดิสนีย์ซีแล้ว รูปเยอะมากไปดูได้ตรงนี้เลยเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยก็ได้ สีมันก็ซีดๆอย่างนี้เหมือนกัน มันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่เป็นเพราะ overexpose แต่ว่าตามธรรมชาติดูเหมือนว่าสีมันอย่างนี้อยู่แล้ว ฟิล์มทั้งสองอันเนี้ยสแกนด้วยเครื่องสแกนยี่ห้อเดียวกันเลยคือ Noritsu ตอนแรกจะสแกนด้วย Fuji Frontier แล้ว แต่ว่าเราชอบเสียง Fuji Frontier มากกว่านะ แต่ว่ามัน crop แคบลงไปอะเราอยากได้รูปเต็มๆทั้งหมดที่เราถ่ายมา จะได้มีพื้นที่ไว้ให้เรา crop เผื่อแต่งเอียงนู่นเอียงนี่เอง แล้วว่าถ้าถามเราแล้วเราก็ไม่ได้ชอบอันไหนมากกว่าอันนึงสักเท่าไหร่อะเพราะว่าเราก็ชอบความสีสดของ Fuji Provia ด้วย แต่ว่าอาจจะทำให้ skin tone หรือว่าสีผิวของคนเนี่ยเข้มผิดธรรมชาติไปหน่อย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้สแกนด้วยเครื่อง Fuji เหมือนกัน ในอีกด้านหนึ่ง Ektachrome ก็ cool ดีนะ ไม่ใช่ cool ที่แปลว่าเจ๋งนะ cool แบบ temperature มันเย็นนะมันสีฟ้าเกินนะ <laughs> เราไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราใช้ฟิล์มที่หมดอายุไปเป็นหลายเดือนหลายปีถ่ายหรือเปล่านะ เพราะว่าอันที่เราถ่ายที่ก่อนหมดอายุจริงๆอ่ะคืออันที่เราเอาไปถ่ายที่โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทลิงก์อยู่ข้างล่าง แต่อันนี้เราซื้อมาจากร้านซึ่งไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ในตู้เย็นหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็เลยก็ลองไปดูวิดีโอที่เราเอา Ektachrome ไปถ่ายที่โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทได้ แล้วก็ลองทุกคนลองคอมเมนต์มาดูข้างล่างแล้วกันว่าคิดยังไงชอบอันไหนมากกว่า และอยากให้เราเอาอันไหนไปถ่ายที่ไหนอีกไหม แล้วก็ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า
I know it won't be easy, but it's true. We will regret what we didn't do, what we didn't do. I did kung fu my feelings sometimes. Got misdirected, you know what to say. And I was telling myself many lies, just like the old days.